มานั่งกินข้าวแดง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนมื้อนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้องก็เลยได้ออกมาถ่าย YouTube ร้านแม่นึกเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแล้วขายหยังจ้านี่ค่ะ มีไก่ย่าง มีทุกอย่างทุกแนวเด้อพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุน
ไก่ย่างมีหมกไข่ปลา
นี่ค่ะเจ้าของเพิ่นข้าวเหนียวก็มีสวัสดีค่ะคุณแม
ก้อยกุ้งเต้นดงดง จ้า
่ นี่ สมงัวสมหมู นี่ค่ะข้าวเหนียวก็มี
แต่ว่ามือนี่เบิดอะกุ้งเต้น
มื้อนี้กุ้งเต้นหมดพะนะ อันผู้ใด
เพราะว่ามีซุมือ
เออเตี้ยผู้ใดขี้ข้านล้างถ้วยก็มาแล้วก็กินอยู่นี่เลยเด้อค่ะให้เพิ่นล้างเจ้าของร้านเพิ่นก็ล้าง นี่ค่ะ
นี้ใครนี้มัน
นี่
ข้าวเหนียวก็มีนี่มีป่น
ยิ้มให้เขาหน่อยที่ถ่ายรูปอ่ะจ้า
อันนั้นไม่ได้
บ่ได้ดอก
เอาเสียงอันนั้นนะ <laughs> อันนั้นไม่ได้ <laughs> เอาเสียงจะเข้าในยะจิม
ฮะ
อันนั้นหวานเสียงจะเข้าแน่ เออนี่ผู้ใดบ่อยากไปกินบ้านก็กินอยู่นี่เด้อพี่น้องยามมื้อเช้าอะไรคะโซกเล็ก
กินแล้วกันนี้
กินแล้วก็หนีพะนะโอ
แล้วแต่สิล่ะ
้ เออ ข่อยก็มากินอยู่นี่อันบ้านหลังที่สองของข่อยเด้อพี่น้องอยู่นี่ก็ได้
มานี่ละซอยสามพระผ้านี่ละ
เออตื่นขึ้นมาข่อยก็มากินข้าวอยู่นี่
สาวโสด1 2 3 4
เออ เออ มวนกุ๊บล่ะ
เนื้อ
จะไป
เข้าเจ้าอัน
กรอบได้
ตื่นยามเช้าเข้าเจ้าก็เอิ้นมาเด้อลูกกินข้าวอยู่นี่ล่ะ
นั่งอยู่ไม่หรอกว่าสิออมแล้ว
นี่ค่ะเบิ่งอาหารเข้าเจ้า
เพราะว่าต้องหากับเขาวกินกับเพิ่นเนี่ย
นี่ค่ะอาหารสิงโต นี่อาหาร
บ้าเหรอฉันเสือนะฉันไม่สิงโต
นี่ก้อยกุ้งพี่น้องซุปมะเขือ
แต่มื้อนี้เบิดแล้ว
อันนี้เสือ
อันนี้เสือ
ไม่ใช่สิงโต
โอ้ตายไม่เห็นเป็นตะยาน
เอากระเสือเนอะ
เหลียกมาพอพอดี
กระเสือเนอะ
เอาลูกเอาไปใส่
เหลียกตามาพอพอดีพี่น้อง แซ่บแซ่บตะเดือกเด้อพี่น้องนี่7 โมงเช้า
หาเบา9:30อะลูก
เก้าเราบ่แม่โอ้ก็ค่ะลูกก็ตื่น <laughs> เช้าสุดแล้วล่ะนี่
แซ่บ 8:30
8 โมงครึ่ง นี่แหละพี่น้อง ร้านเพิ่นก็มีอาหารหลายอย่าง ปิ้งไก่เพิ่นก็ปิ้งฮ้อนๆปิ้งไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ ปิ้งไก่ร้านเพิ่นก็มีปลาดุก ย่างไก่ มีสุอย่าง นี่ค่ะขายดีค่ะ เพิ่นก็สิขาย
ส้มกระไรไข่กระไร
ขายแตะตี 5ติแม่แม่ขายจังโมงแม่จะบอกลูกค้า
6 โมงเปิดได้แล้วค่ะสุกเบิ้ลสุยาง
สุกหมดสุยาง6 โมง 2 โมงก็หมด
ว่าขายได้ไหมค่ะ
<laughs> ว่าขายได้ไหมค่ะ จังโมงหมดวะเนี่ย
ขายอยู่จ้า
เออผู้นั้นขาย
ใกล้แล้ว
<laughs> ผู้ใดอยากได้เบอร์โทรติดต่อ
เหลือปนเหลือแกงห้อมถุง
ขายอยู่จ้าขายอยู่
<laughs>
ขายยังค่ะขายของ
ขายค่ะขาย
เออขายขายขายทุกอย่าง
ขายอันนี้บอก
เออ
เนี่ย
ฮะ
ขายนี่บอก
ขาย
เออขายนั่น
ขายค่ะ
ขายค่ะนี่เบิ่งเด้อ
หอยค่ะหอยขายค่ะขาย
หอยค่ะหอยนางรมค่ะหอยนางรมค่ะ
คิดได้ยังไงวะ
อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องหอยนางรม
ก็คิดได้วะ หอยค่ะหอย ก็หอยร้อย
หอยนางรมหอยนางรม
เอ้า
ผู้ใดสิซื้อหอยมาแม่ติ เอาเสียงเสียงเสียง
เอาเหล่าไปไหนเจ้า
บ่แม่นน้ำหวาน
เอาเนี่ยโอ้ขอโทษอันนี้คืออะไร
อันนั้นผู้นั้นตื่นขึ้นใหม่หัวกันนอน
ยายนี่นะ40 บาทนะ
อืม
เอาไปแทนก้อยกุ้งเขา
เอาไปแทนก้อยกุ้งเขา เอาหยังซื้อหยัง
สั่งให้บ่ได้ยินเนาะเออ
เออคิดแล้วพนะพี่น้องผู้ใด
ลงรถมาเอาด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อ
ไปเนี่ย
เออ
เอา
นี่บ่
นี่บ่ไปน่ะเห็นบ่ลูกค้าเพิ่นมาเพิ่นก็บีบไปจี๊ดๆเพิ่นสั่งมา
40 บาทค่ะ
อยากไปได้
ร้านเพิ่นก็สิอยู่ ไอ้ อยู่พอผ้าซอย3เด้อพี่น้องอยู่ตรงข้ามตึกสางใหม่ค่ะ ตรงข้ามตึกสางใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มีทุกอย่างอาหารมื้อนี้ก็ขายดีพี่น้องก็เหลืออยู่2-3ห่อข้าวเดียวก็หมดมื้อนี้3 โมงแล้วประมาณ4 โมงก็หมดพี่น้อง4 โมงก็หมด นี่ค่ะ ยังกินบ่อิ่มกันอยู่